ตอนนี้เรากำลัง เดินทางกลับ ไปที่ hotel สปานะคะ จะไปทำสปา แสงสีอันนี้จะเป็น River Front Nice River Front เนี่ยค่ะ River Front เป็นของที่มีชื่อเสียงของเขา ตรงแม่น้ำนี้จะเป็นแม่น้ำที่เขาบอกว่ามันเป็นการแบ่งระหว่างอาเมดาบัดใหม่กับอาเมดาบัดเก่าอะค่ะ ก็สีสันจะสวยงาม ก็น่าจะเป็นจุดชมวิว แล้วก็เป็นจุดสำหรับออกกำลังกายของผู้คนในประเทศเขาอะค่ะ ก็จากนี้ก็เดี๋ยวอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เรานัด ทำสปาไว้8 โมง 2 ทุ่ม ตอนนี้ที่เมืองไทยก็น่าจะใกล้3 ทุ่มแล้ว เนี่ยค่ะ ก็วิวแม่น้ำตรงนี้ระหว่างสะพาน River Front อันนี้เป็นเส้นแบ่งระหว่างเมืองใหม่แล้วก็เมืองเก่า เมืองใหม่ก็จะแบบ develop นะคะทันสมัยแต่เมืองเก่าก็จะดูแบบเป็น ลักษณะเป็นแบบโบราณโบราณยังไม่ค่อยได้มีการปรับหรือว่า ก่อสร้างใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็น่าจะอีกประมาณ10 โลได้นะคะ ข้างทางตอนกลางคืนก็ดูคึกคักพอสมควรเลยแหละ กลางวันร้อนค่ะ กลางวันร้อนวันนี้อยู่แต่ในโรงแรมล็อบบี้โรงแรม ขอบคุณโรงแรมรามาด้าให้เรานั่งพักนะคะ แล้วก็ตรงนั้นดูเหมือนจะเป็น city อะไรสักอย่าง เจริญอยู่เลยนะเนี่ย เป็นรัฐคุชราตนะคะ รัฐคุชราตเมืองหลักของเขาก็อาเมดาบัดแล้วก็จะมีเมืองสุรัตนะคะ อยู่คุชราตเหมือนกัน เมืองนี้นี่ ความมีชื่อเสียงก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ textile ค่ะ แล้วก็เสื้อผ้าเมื่อกี้นี้ไปดูนี่ถูกมากเลยนะคะ ชุดเดรสชุดหนึ่งนี่ประมาณแค่200 บาทนี่คือแบบเป็นปักแบบสวยงามเลิศเลยอะค่ะ ก็มีชื่อเสียงเรื่องผ้าเรื่อง cotton เนื้อดีมาก ก็สัมผัสดูก็รู้สึกว่าเนื้อดีมากๆเลยอะค่ะ เมื่อคราวก่อนตอนที่อยู่ที่สุรัตน์แล้วก็ไปรถไฟขึ้นรถไฟเพื่อที่จะไปมุมไบก็เจอคนจากเดลีนี่แหละค่ะ นั่งรถมาเพื่อที่จะไปซื้อชุดอะนะคะ ไปซื้อชุดเพื่อไปขายที่เดลีอะค่ะ ก็เขาก็คงจะเป็นแหล่งเหมือนกับแหล่งที่จะต้องซื้อของต้องมาเมืองอะไรจะได้ซื้อของประเภทไหนอะไร คงคล้ายๆกับประมาณเราที่บ้านเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ อันนี้ก็ดูการขับรถอะไรของเขาก็ค่อนข้างจะอึกกระทึกพอสมควรนะคะ ครั้งนี้ไม่ได้มาบ้านของมหาธี มหาตมะคานธีนะคะ เพราะว่าคราวที่แล้วไปแล้ว คราวนี้มีเวลามาน้อย นี่ค่ะ อันนี้ดูทันสมัยเลยค่ะ ข้างซ้ายมือเราไม่แน่ใจว่าคืออะไรแต่ดูสวยงาม โรหิตเมตะไลออนเมดิคอลฮับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์สุขภาพอะไรสักอย่าง ผลไม้ก็มีนะคะ เยอะเลย เมื่อกี้ได้ซื้อองุ่นมาด้วย ค่ะ ที่โรงแรม บูฮัท ก็โรงแรมใหญ่ๆเยอะก็ดูว่าเจริญนะคะ เนี่ยดูเจริญอยู่ นี่ก็โรงแรม ตอนนี้ได้กลิ่นเหมือนปลาหมึกย่างเลยค่ะ อยากแชร์กลิ่นให้ทุกคน ได้รับกลิ่น หอมค่ะกลิ่นหอม หอมย่างอะไรไม่รู้โอ้ยหอมจังเลย หอมปลาหมึกค่ะ นี่ข้างๆน่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร ซาร่าโกล เนี่ยค่ะข้างทางมีหมดนะคะลอนดอนยาร์ดพิซซ่า ค่ะ ไฟส่องสว่าง สองข้างทางนี่ค่ะเมื่อกี้ข้างนี้ก็ดูไฟคึกคักเลยค่ะ ในนี้คือน่าจะเป็นในเมืองเลยนะคะแล้วก็ มี โรงแรมค่อนข้างเยอะเลยเท่าที่เห็น นะคะ ดีงามมากเลยค่ะ เดี๋ยวถึงที่สปาแล้วเราเจอกันนะคะ